ดูลมนะคะ ลมบ้านปุ๊กนะคะ ลม ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนมาพร้อมกัน โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ลมแรงปุ๊กไม่ชอบเลย โบโบ โบโบไปแกล้งจักรแหลนทำไม อุ้ย มีปลาด้วย ฝนตก เปล่าหรอกค่ะปุ๊กเอามาจาก ทุ่งนา มันเปิดขี้โคลนเลยให้มาเล่นน้ำฝนก่อน ปลาช่อน ให้มาล้างขี้โคลนออกก่อนนะคะ ให้อาบน้ำฝนไปก่อน โอ้ย ขอบคุณทูลกระหม่อม ลมไม่ต้องมาก็ได้ ดูนี่ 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 โอ้ ตายแล้ว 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 บ้านใครตกมั่งเอ่ย โอ้ย น้ำฝน ตกอีกแล้ว เอาวิ่งไปวิ่งมา อ้าว นะคะ อ้าว สงสัยผ้านี่ต้องทำใหม่ซะแล้ว วิ่งไปวิ่งมา ว้าย ลม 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 ปลาช่อนอาบน้ำเสร็จยัง เดี๋ยวดูปลาช่อนก่อนนะคะ ปลาช่อนอาบน้ำเสร็จยัง ปลาช่อนยังอาบน้ำไม่เสร็จเลย ตัวยังเปิดขี้โคลนอยู่เลย ทำไมไม่อาบมาตั้งแต่ทุ่งนา หืม ลมสาด ลมสาดฝนเข้ามานะคะ โอ้ย ดูดิ ดูดิ หมดเลย หมดเลย ลมมา ลมทางใต้นะคะ สาดฝนมา โอ้ย เปียก เปียกหมด โบ ลม ถ้าฝนตกอย่างเดียวปุ๊กไม่กลัวนะคะ กลัวลมมาก ปลาช่อนทำไมไม่กระดุกกระดิกเลย อาบน้ำหรือยังนะโคลนยังไม่หมดเลยอ่ะปลาช่อน เฮ้ย ดูน้ำก็ไหลมาฝั่งบ้านปุ๊ก เพื่อนบ้านกันก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร พึ่งพาถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่เป็นไร หญ้าญี่ปุ่นปุ๊กเขียวดีจังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะเนี่ย ปล่อยตามธรรมชาติ น้ำก็ไหลดีจังเลย ปุ๊กเพิ่งตกแต่งต้นไม้ไป ต้นอะไรมั่งก็ไม่รู้ น้ำก็ไหล ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กไปล้างปลาช่อนก่อนนะคะ ปลาช่อนไม่ยอมอาบน้ำเลยขี้โคลนเปอะเต็มเลย เปอะเต็มตัวเลย ไม่กระดุกกระดิกเลยหรือว่า หรือว่าตายเสียแล้ว ปลาช่อนปุ๊ก ปลาคอ ไม่ยอมกระดุกกระดิกเลย ฮะ ทำไมไม่กระดุกกระดิกหรือว่ามันตาย น้ำก็ท่วมแล้วอ่ะ หรือว่าตายเสียแล้ว ปุ๊กดูสิว่า เขาจะกระดุกกระดิกไหม อ้าวทำไมอยู่เฉย อ่าเนี่ยกระดุกกระดิกแล้วกระดุกกระดิกแล้ว กระดุกกระดิกแล้ว เดี๋ยวดูสิ จะสลัดสลัดสลัด ดูสิจะสลัดสลัดสลัดไหม จะดิ้นไหมอ่ะปลาเนี่ย ท่านถูกสลัดสลัดสลัด เอาเอาเอาเงียบ ไม่มีการกระดุกกระดิก ค่ะ เดี๋ยวยังไง ปุ๊กขอไปล้างปลาก่อนนะคะ สงสัย อุ๊ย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 กระดกแล้วกระดกหัวแล้วนะคะ กระดกหัวนิดหน่อย เอาลองดูสิลองดูสิลองดูสิ เอาทำไมอ่ะ สงสัย ต้องต้มยำเสียแล้ว ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ